คลิปตอบคำถามนะคะ คลิปที่หมิวกินลูกพีชแล้วหมิวไม่กินเปลือกเนาะหมิวลอกเปลือกออก แล้วมีพี่คนหนึ่งนะคะ แล้วมีพี่คนหนึ่งแกบอกว่า ทำไมไม่กินเปลือกลูกพีชเพราะว่ามันหอมมากๆเลยเปลือกลูกพีช คลิปที่หมิวกินลูกพีชโชว์ที่สวนนะคะ มันยังไม่ล้างนะคะ เพราะว่าผิวลูกพีชนะคะ มันจะมีขนหมิวไม่ได้ล้างเนาะหมิวก็กินไม่ได้ เพราะว่าถ้ากินทั้งขนมันคันมากๆเลยหมิวก็เลยต้องลอกเปลือกออกนะคะ ถามว่าเปลือกลูกพีชมันกินได้ไหมมันกินได้นะคะ วิตามินที่เปลือกเยอะมากๆคล้ายๆแอปเปิลเนาะ แอปเปิลอะไรประมาณนี้นะคะ กินได้นะคะ แต่ว่าเราต้องล้างก่อนนะคะ เห็นขนไหมคะ ลูกพีชมันมีขนนะคะ ถ้าเราล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถกินได้ค่ะ แต่คลิปที่หมิวกินสดๆจากสวนก็คือยังไม่ล้างนะคะ ยังมีขนอยู่หมิวก็เลยต้องเอาเปลือกออกลอกเปลือกออกนะคะ อันที่มันลอกเปลือกออกได้ก็คือแบบนิ่มนะคะ แบบนิ่ม ที่สวนก็จะมี2,000นะคะ พันนิ่มกับพันลูกแข็งนะคะ จะมี2,000อันนี้ก็เก็บ ตอนนี้นะคะหมิวเก็บลูกนิ่มนะคะ ไม่ได้เก็บลูกแข็งเนาะ ลูกแข็งก็ประมาณไปปลายเดือนนะคะ หรือต้นเดือน8นะคะ จะมีเยอะค่ะ นี่นะคะ ลูกนิ่มนี่คนแก่เกาหลีชอบมาก ไปแล้ว